มดลูกของผู้หญิงเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเบาวา นั้นถ้ากรณีช่องคลอดกว้าง
ค่ะ
มดลูกก็จะถูกดันจมลงมา
อ๋อ
ทำให้คนบางคนบอกว่าเนี่ยยกของหนักทีไร ปวดท้องน้อยทุกที
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะ จะมาติวกันเรื่องลับๆของคุณผู้หญิงค่ะ กับสูตินรีแพทย์ท่านนี้นะคะนายแพทย์อานนท์เรืองอุตตมานันท์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คำถามแรกเลยนะครับ
ครับ
ลมและเสียงจากช่องแคบครับหนูอายุประมาณ 28 ปีนะคะไม่เคยมีอะไรกับใครมาก่อนจนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาถึงจะมีอะไรกับแฟนคนแรกครั้งแรกด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เรามีอะไรกันมาได้ 5 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งประมาณ 4 ครั้ง ทำไมเวลาที่มีอะไรกับแฟนแล้วหนูอยู่ข้างบนจะมีเสียงลมออกมาด้วย แล้วแฟนบอกว่าของหนูเนี่ยหลวมจัง
อืม
หนูงงทำไมถึงได้หลวมตอนนี้หนูหมดความมั่นใจไปเลยค่ะหนูอยากจะรู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้คุณหมอช่วยตอบเลยนะคะ
อยู่ๆมีเสียง ปาด
ลม
หายลงมา ต่างคนต่างเฮ้ยใครวะ
<laughs> อยู่กันสองคน
มีดูสองคนนี่นะแรกๆก็งงว่าเสียงอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ไปอยู่มาอ๋อมันลมจากไอ้ตรงนี้แน่นอน
ครับ
ก็คือลมที่เกิดขึ้นคือลมของเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ใช่ไหม
อืม
ครับ
ครับก็ เหมือนมีลูกสูบอะ
อืม
แล้วลูกสูบมันเกิดลูกสูบหลวม
ครับ
ค่ะ
มันก็มีเสียงลมเล็ดลอดออกมา
อืม
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยนะมันต้องเป็นช่องที่มันตีบแคบ
ครับ อืม
ไม่เป็นช่องกลวงโบ
ครับ
นะ ถึงแม้ไม่มีอะไรใส่เข้าไปมันต้องฟีบติดกันเป็นช่องแคบ
อืม
อืม
ๆช่องคลอดคนเราก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักเซนครึ่ง2 เซน
อืม
ค่ะ
ใส่นิ้วเล็กๆก็ยังรู้สึกว่าเจ็บนะฮะแต่พอแต่งงานไปสักระยะหนึ่งก็เริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นก็จะใหญ่ขึ้นเป็นจาก2
อืม
เซนอาจจะเป็น2 นิ้ว
ค่ะ
ซึ่งก็กว้างขึ้นเรื่อยๆยิ่งคลอดลูกยิ่งมีปัญหาเยอะนะครับพอมีอะไรแทรกเข้าไปมันถึงจะมีแทรกเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
พอดึงออกมาเนื้อมันก็จะตีบก็เหมือนเดิมใช่ไหมฮะอันนี้คือเรื่องปกติ
อ๋อ
แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าช่องนี้มันดัน ไม่ยอมติดหากันมันเป็นช่องกว้างๆเลย
มีคล้ายๆกับช่องว่างข้างใน
ค่ะ
มีช่องว่างมีลมอยู่ข้างในเวลาเตะเข้าไปลมก็ถูกปลื้ดดันออกมา
มีลม อ่า
พอดึงปั๊บก็ลมก็ลีกเข้าไป
อืม ค่ะ
ดันไปลมก็กวาดออกมาก็ทำให้มีเสียงเกิดขึ้นระหว่างมีเพศสัมพันธ์
อัดลมเข้าไปใหม่ ปรืด อืม
นะครับ
ปกติหรือผิดปกติไหมครับตรงนี้
ก็ จริงๆแล้วผิดปกติเกิดจากขนาดไม่พอดีกันอาจจะเป็นของผู้หญิงกว้างหรือไม่ก็ของผู้ชายเล็ก
ค่ะ
อันนี้ไปโทษภรรยาก่อนแล้วนะครับของเธอหลวมเอาซะงั้น
อืม <laughs>
ผู้หญิงก็บอกว่าของเธอเล็ก
ของเธอเล็ก
อืม
ก็ไม่รู้ว่าความผิดนี้อยู่ที่ใครนะ
ไม่ได้ครับ ฮะคุณหมอครับแล้วในกรณีที่น้องสาวเนี่ยมีขนาดใหญ่หรือว่าหลวมเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะบริหารยังไงได้บ้างครับช่วยยังไงให้มันเล็กลงได้
ก็ต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างของช่องคลอดของเราไว้นะก็เป็น
ครับ
เป็นเยื่อบุช่องคลอด
ค่ะ
รอบนอกออกมาก็เป็นกล้ามเนื้อดังนั้นกล้ามเนื้อช่องคลอดเป็นกล้ามเนื้อที่คนเราไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยสนใจอะไรกับมันแต่จริงๆแล้วมันสำคัญกับชีวิตมากนะครับถ้าเราทิ้งมันไว้เฉยไม่ทำอะไรมันเลยมันก็ค่อยๆยืดหย่อนหย่อนยืดยืดหย่อนไปเรื่อยๆจนหมดแรงก็ทำให้มีปัญหาเนี่ยคือช่องคลอดหย่อนช่องคลอดหลวมไอจามปัสสาวะเล็ดกั้นปัสสาวะไม่ได้
อื
มีเสียงลมออกทางช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับ
ม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงต้องบริหาร
อืมยังไงครับ
ก็คือเขาเรียกว่าการ ขบิบก้น
อืมโอ้
คุณแม่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องขบิบก้นนะวันนี้เราคุยเรื่องช่องคลอดกันใช่ไหม
ครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย หูรูดของ ก้นกับช่องคลอดเป็นอันเดียวกันเราไม่สามารถจะขบิบก้นหรือช่องคลอดแยกกันได้นะเอ๊ะขบิบช่องคลอดไม่มีก้น
ค่ะ
ก้นไม่ใช่ช่องคลอดมันไม่ทำไม่ได้ว่ามันเป็นอันเดียวกัน
ครับ
หูรูดกลมๆเนี่ยกล้ามเนื้อกลมๆเนี่ยมีช่องหน้าคือช่องคลอด
ครับ
ช่องด้านหลังคือทวารหนัก
อืม
แล้วเราขบิบอย่างไปพร้อมกันไปพร้อมกันทั้งพวง
อ๋อ
อื
บ่อยขนาดไหนครับ
ม
ได้เมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอย่างน้อยวันละ30
ค่ะ
ครั้งต่อวัน
โอ้โหคือเบื่อคิดไม่ออกขมิบช่องคลอดไปก่อนเลย
ใช่
ใช่
เกี่ยวกับท่าไหมครับคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อไหร่ที่หนูขึ้นบนปั๊บ จะมีเสียงแต่ถ้าเป็นท่าอื่นก็จะไม่มี
คือถ้ามาตรฐานที่เสียงลมน้อยคือท่าที่ ถ้าปกติคือท่ามิชชันนารี
ครับ
ค่ะ
คือมันจะพอดีพอดีกัน
ครับ
ไม่มีการแง้มงัดอะไรเกิดขึ้นมันจะตรงๆแต่ว่ากรณีที่มีการแบบ ไม่เข้าตรงๆหรือมีการตะแคงเหมือนเราไปแง้มฝาขวดเนี่ยมันจะฟี่นะ
มีเหลี่ยม
อืม
คือ
อืม
ท่าที่มันไม่ตรงไปตรงมาท่าที่แนวของการเข้ามันไม่เป็นท่าที่มันตรงๆพอดีพอดีกันเนี่ย
ค่ะ
ลมเข้าได้
ค่ะ
มันจะเสียงลมไม่เข้าได้ง่ายกว่า
ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์น้อยไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องช่องคลอดหลวมหรือเปล่าคะ
การที่มีปัญหาข้อหลวมของเขาเนี่ยคืออาจเป็นเนื่องจากว่าเขา มีเป็นปัญหาด้านกายภาพอยู่แต่เดิมเช่นว่าอาจเป็นคนที่ต้องยกของหนัก
ค่ะ
ทำงานเยอะมีการเบ่งมาก
อืม
ทำให้กล้ามเนื้อช่องคลอดต้องรับภาระในการรับหนักเยอะ
เวลาเราเข้าห้องน้ำแล้วเบ่งเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อช่องคลอดด้วยเหรอคะ
เกี่ยวด้วย
อ๋อ
ว่าช่องคลอดเป็นรูทางออกช่องเดียวของช่องท้อง
ค่ะ
เวลาเราเบ่งท้องหรือยกของหนักเนี่ย รู้สึกว่ามันมีอะไร ถ่วงไปในช่องคลอด
อืม
แล้วก็มดลูกของผู้หญิงเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเบาวา นั้นถ้ากรณีช่องคลอดกว้าง
ค่ะ
มดลูกก็จะถูกดันจมลงมา
อ๋อ
ทำให้คนบางคนบอกว่าเนี่ยยกของหนักทีไร ปวดท้องน้อยทุกที
ค่ะ
ก็คือเนื่องจากว่าช่องคลอดมันกว้าง มดลูกลงไปจุกแล้วก็ความกว้างเนี่ยเหมือนมดลูกถูกดันลงไปเยอะ พอถูกดันลงไปเยอะก็ปีกสองข้างก็ถูกดึงตึง
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเจ็บปีกมดลูก
อืม
ดังนั้นถ้าคนไหนบ่นว่ายกของหนักแล้วปวดท้องน้อย
ค่ะ
อืม
แสดงว่าคนนั้นช่องคลอดกว้าง
อ๋อเป็นไปได้เนี่ย
ก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ก็ต้องห้ามบ่นอย่างนี้ให้ใครฟังเป็นอันขาด
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร